สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ร่วมกับ LINE for Business และ partner ทางธุรกิจอีกหลายราย ร่วมกันจัดงานสัมมนาเชิงให้ความรู้ผู้ประกอบการธุรกิจในงาน Bootcamp Day สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้คอนเซปต์ Treasure Map of Success ชวนผู้ประกอบการ SME ร่วมเป็นนักผจญภัย สำรวจเส้นทางพิชิตขุมทรัพย์ในการทำธุรกิจบนโลกดิจิทัล โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายแขนง ที่จะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์นำพาผู้ประกอบการฟันฝ่า mission เชิงธุรกิจไปด้วยกัน พร้อมกับกิจกรรมเวิร์กช็อปแบบจับมือทำ ช่วยแก้ทุกปัญหาไขทุกคำตอบที่ SME ต้องรู้ งาน Bootcamp Day สองพันยี่สิบสี่ เป็นงานสัมมนาครั้งใหญ่แห่งปี ที่รวบรวมทุกองค์ความรู้ล่าสุดที่น่าสนใจสำหรับ SME ไทย โดยเฉพาะ สสว มีบริการที่พร้อมส่งเสริมผู้ประกอบการ หนึ่ง SME Academy สามหกห้า เป็นแหล่งรวมองค์ความรู้พร้อม e-learning ที่จำเป็นต่อการดำเนินธุรกิจของ SME สอง SME วัน รวบรวมข้อมูลข่าวสาร บริการ กิจกรรมของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อให้ง่ายต่อการติดตาม สาม SME Coach สำหรับ SME ที่มีปัญหาด้านธุรกิจอยากมียอดขายเพิ่ม เพิ่มโอกาสใหม่ๆ แบบเจาะลึก โดยให้คำปรึกษาผ่านออนไลน์ สี่ ศูนย์ โอ เอส เอส หรือ One Stop Service Center ตั้งอยู่ศาลากลางจังหวัดเพื่อให้บริการประสานงาน หน่วยงานในพื้นที่ ให้คำปรึกษา และเป็นพี่เลี้ยง SME พร้อมบริการข้อมูลข่าวสารของสสว ห้า SME Connect ช่องทางหลักแหล่งรวมสิทธิประโยชน์ต่างๆ เป็นช่องทางสื่อสารหลักไปยัง SME หก SME Privilege Club สิทธิพิเศษสำหรับ SME ที่สสว ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตร มอบส่วนลดบริการทางธุรกิจต่างๆ ให้กับผู้ประกอบการ เจ็ด Business Development Service หรือ บี ดี เอส เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตกับผู้ประกอบการทั้งการพัฒนา สนับสนุน และหาโอกาสในการทำธุรกิจให้กับ SME แปด SME One ไอ ดี เชื่อมทุกโอกาสการเติบโตของ SME ให้ธุรกิจมีความคล่องตัว ทั้งการติดต่อหน่วยงานรัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง สำหรับงานสัมมนา Bootcamp Day เป็นงานที่รวบรวมทุกความรู้ ทั้งเทรนด์การตลาด ควบคู่กับศาสตร์การทำธุรกิจบนแพลตฟอร์ม LINE รวมทั้งมีการออกบูธกิจกรรมสุดพิเศษมากมายภายในงาน โดยสสว ได้ร่วมงานออกบูธเพื่อนำเสนอบริการ และให้ข้อมูลต่อผู้ประกอบการ SME ที่เข้าร่วมงานครั้งนี้ด้วย